ซูสีไทเฮา เล่าโดยพีชร์ชิอิ อี พี ที่แปด เมื่อถงจื้อฮ่องเต้ได้เสวยราชสมบัติ โดยมีไทเฮาทั้งสองว่าราชการหลังม่านมาตลอด รวมระยะเวลาแล้วก็ร่วมสิบปี ทรงเจริญพระวรกายขึ้นจนเป็นหนุ่มสูงใหญ่ พระพักตร์อ่อนโยน เปี่ยมด้วยราศีของจอมคน และเป็นที่รักของขุนนางในราชสำนักเป็นยิ่งนัก แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ทรงไม่ค่อยสนิทสนมกับซูสีไทเฮา ผู้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระมารดาโดยกำเนิด แม้ความลับที่ว่าซูสีไทเฮาวางแผนตั้งครรภ์ปลอมขึ้น ยังไม่เปิดเผยก็ตาม แต่เนื่องด้วยพระนางนั้น ทรงเคร่งครัดต่อราชประเพณี เข้มงวดกวดขัน ดุว่าถงจื้อมาตั้งแต่เยาว์วัย นางประสงค์ให้ถงจื้อเป็นดั่งที่นางต้องการ ความผูกพันระหว่างแม่ลูกในสายเลือด ซึ่งเดิมทีไม่มีอยู่แล้ว ก็จึงยิ่งลดน้อยลงไปอีก ส่วนจิ้งเอ๋อหรือชีอันไทเฮานั้น เป็นคนมีนิสัยอ่อนหวาน นุ่มนวล มีสัญชาตญาณของความเป็นแม่อย่างเต็มตัว แถมนางไม่ค่อยจะสนใจใยดีเรื่องลาภยศตำแหน่งอีก ความสนใจทั้งมวลจึงทุ่มเทให้กับถงจื้อฮ่องเต้ โดยนางคิดว่าเป็นผู้สืบเชื้อสายเลือดจากฮ่องเต้องค์ก่อน ซึ่งนางเทิดทูนบูชานัก ฉีอันไทเฮาจึงเอาอกเอาใจถงจื้อตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ถงจื้อจึงรักใคร่ฉีอันไทเฮามากกว่าซูสีไทเฮา จนกลายเป็นว่าทรงเชื่อฟังฉีอันไทเฮายิ่งนัก นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ซูสีไทเฮาสะสมความเกลียดชังคนทั้งคู่ไว้ในใจมากยิ่งขึ้น นางค้นพบด้วยตนเองว่า กว่าที่จะมาถึงจุดจุดนี้ที่อยู่เหนือผู้คนนั้น ยากนะ แต่การที่จะรักษาตนเองให้อยู่ในที่เดิมได้นั้น ยิ่งยากกว่า ข้ามัวแต่ยุ่งกับงานบ้านเมือง จนลืมไปว่าตัวเองนั้นก็แก่ลงทุกวัน ที่ไม่เสี่ยวอันจือ พระนางตรัสลอยๆกับเสี่ยวอันจือ ขณะที่กำลังชมสวนพฤกษชาติอุทยานหลวงในวันหนึ่ง หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันยังคงเห็นพระองค์เป็นโฉมสถานเฉกเช่นเดิม คนทั้งแผ่นดินก็กล่าวขวัญกันเช่นนั้นนะพระเจ้าค่ะ ผ่านไปนับสิบปี เสี่ยวอันจือก็ยังเป็นคนเดิมที่ปากหวานและช่างประจบเอาใจอยู่นั่นเอง ซูสีไทเฮาได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะชอบใจ <laughs> เจ้านี่ถึงจะเซ่อซ่าไปบ้าง แต่ก็ยังความดีอยู่ตรงที่ทำให้เราสบายใจได้อยู่เรื่อยๆเพราะแต่ละวันนี้นะ เรามีแต่ความทุกข์ หาสุขได้น้อยนิดเต็มที่ พระองค์ทรงกลัดกลุ้มเรื่องอันใดหรือพระเจ้าค่ะ ถ้ามีอะไรที่หม่อมฉันสามารถทำได้ เซียวอันจือจะบุกน้ำลุยไฟไปทำให้ไม่เสียดายชีวิตเลยพระเจ้าค่ะ <sighs> ขอบใจมาก แต่ครั้งนี้ คงไม่มีใครที่จะช่วยข้าได้หรอกถงจื้อนะ ปีหน้า ก็จะอายุครบสิบเจ็ดแล้ว ตามธรรมเนียมข้าก็ต้องคืนอำนาจในการปกครองให้เขาไป เราก็จะเป็นหญิงม่ายแก่ๆเฉาตาย ไม่มีอำนาจในมือแม้แต่น้อยนิด <sighs> คิดแค่นี้ ก็ร้อนใจเหลือประมาณแล้วเสี่ยวอันจือเอ๋ย ซูสีไทเฮาเปิดเผยความในที่ซ่อนอยู่ในใจด้วยน้ำเสียงกลัดกลุ้ม ขอเดชะ การมอบอำนาจคืนแก่กษัตริย์นั้น เป็นไปตามขนบธรรมเนียม เห็นที่จะขัดขืนไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ แต่หม่อมฉันเชื่อแน่ว่า ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ จะต้องมีทางออกทางอื่นที่จะคงไว้ซึ่งอำนาจของพระองค์สืบไปเป็นแน่พระเจ้าค่ะ ฮ่า ที่เจ้าพูดก็มีส่วนถูกอยู่ เพราะกว่าข้าจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ล้วนแต่ใช้สมองช่วยทั้งสิ้น เจ้าช่วยไปตามหยงลู่ให้ข้าหน่อย บอกว่าข้ามีเรื่องจะปรึกษา ที่แท้ ซูสีไทเฮาได้หายอมแพ้ต่อการหมดอำนาจไม่ นางกลับระดมสมองเพื่อคิดหาแผนการคงอำนาจไว้เช่นเดิม เมื่อหยงลู่เข้ามาเฝ้าตามบัญชา แม้จะผ่านไปร่วมสิบปีแต่กลายเป็นว่าหยงลู่ผู้ได้ชื่อว่าเป็นองครักษ์คนสนิทของไทเฮากลับภูมิฐานด้วยวัยองอาจผึ่งผายขึ้นกว่าเดิม เป็นที่โปรดปรานของซูสีไทเฮายิ่งนัก ถึงกับมีคำซุบซิบกันในหมู่นางกำนัลวังในว่าที่แท้หยงลู่คนนี้ได้เลื่อนขั้นทีเดียวสองขั้น คือนอกจากจะเป็นองครักษ์หลวงที่มีอำนาจในมือมากที่สุดแล้ว ยังเป็นคนสนิทพิเศษของซูสีไทเฮาอีกด้วย เมื่อหยงลู่มาถึงแล้ว ซูสีไทเฮาจึงถามคำถามให้หยงลู่ตอบตามจริงว่า ตอนนี้เหตุการณ์ภายในเมืองหลวงเกี่ยวกับงานบ้านงานเมืองเป็นเช่นไรบ้าง หยงลู่ก็ตอบตามจริงเช่นกันว่า ตอนนี้ประสบนิกรต่างอยากให้ถึงวันที่ถงจื้อ ได้เสวยราชสมบัติอย่างสมบูรณ์โดยเร็ว เพราะคะแนนเสียงที่ถือข้างถงจื้อฮ่องเต้นั้น ยามนี้ร้อนแรงโดดเด่นยิ่งนัก ซูสีไทเฮาแม้คาดว่าคำตอบต้องเป็นเช่นนี้แน่ แต่นางก็อดแค้นใจไม่ได้ บอกว่านี่เท่ากับว่าที่นางอุตส่าห์ทนความยากลำบาก ทุ่มเทกับบ้านเมืองมาเป็นเวลานับสิบปี กลายเป็นว่าสูญเปล่าเสียนี่ กลายเป็นว่านางคงต้องหมดอำนาจไปเสียจริงๆ หยงลู่จึงเอ่ยว่า ถ้ายังอยากถืออำนาจนั้นไว้ก็ยังพอมีทางอยู่ ตอนนี้ถงจื้อก็อายุสมควรอภิเษกได้แล้ว ถ้าหากได้ฮองเฮาที่อยู่ข้างเดียวกับซูสีไทเฮา ก็ไม่ยากที่จะถ่ายเทอำนาจนั้นกลับมาไว้อีกครั้ง ได้ฟังเช่นนั้น ซูสีไทเฮาก็มีสีหน้าแช่มชื่นขึ้นมาทันที เอ่ยว่านางก็คิดไว้เช่นนั้นเหมือนกัน แต่อย่างไรก็เถอะ ต้องหาทางอื่นเตรียมไว้ล่วงหน้าด้วย นางถามหยงลู่ว่า ถ้าเจ้ามีบุตรชายที่เกเรไม่เชื่อฟังมารดา เจ้าจะทำเช่นไรกับบุตรคนนั้น หยงลู่รู้ว่าความในของคำถามนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่นั้น จึงเอ่ยตอบแบบรู้กันว่า ถ้าหากบุตรไม่ดีก็ต้องสั่งสอนลงโทษให้หลาบจำ และยกบุตรคนอื่นให้ปกครองสมบัติสืบทอดวงตระกูลต่อไป <laughs> ตอบได้ดี ข้าเองก็มีบุตรชายอยู่แค่คนเดียว แต่ก็อยากจะไหว้วานอะไรเจ้าสักหน่อย ข้ามีหลานชายอยู่คนหนึ่ง เป็นลูกของน้องสาวข้ากับอ๋องเจ็ด น้องชายของฮ่องเต้องค์ก่อน หลานคนนี้ก็ยังเล็กนะ เจ้าช่วยส่งของกำนัลไปที่ตำหนักอ๋องเจ็ดด้วย บอกว่าข้าเป็นห่วงหลานคนนี้มาก ขอให้เลี้ยงให้ดี ต่อไปจะได้เป็นใหญ่ อย่าให้เจ็บไข้เป็นเด็ดขาด หยงลู่ได้ฟังก็น้อมรับคำบัญชา แล้วก็รีบจากไปดำเนินการทันที ที่นางให้ดูแลหลานชายคนเดียวให้ดีนั้น หมายความว่าเช่นไร แท้จริงในใจของนางมีแผนการใดซ่อนอยู่ เห็นทีว่ามีแต่ซูสีไทเฮาและหยงลู่เท่านั้นที่ร่วงรู้ และสิ่งที่นางได้ตัดสินใจกระทำลงไปในเวลาต่อมานั้น เท่ากับว่าได้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศจีนด้วยสองมืออันนุ่มนวลทว่าเด็ดเดี่ยวของนางนั่นเอง วันต่อมา ซูสีไทเฮาก็เสด็จไปที่ตำหนักของชีอันไทเฮา จุดมุ่งหมายของนางก็คือเรื่องหาคู่ให้ถงจื้อนั่นเอง มีค่า พอเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาชีอันไทเฮาผู้สงบเสงี่ยมกลับมีสีหน้ายิ้มแย้มและบอกว่า เรื่องนี้ข้าก็คิดไว้นานแล้ว ข้าได้หาหญิงสาวตระกูลสูงกริยามารยาทงาม แถมยังมีรูปร่างหน้าตาดีนะ เตรียมไว้ให้ถงจื้อแล้วล่ะ ซูสีไทเฮาได้ฟังก็เหมือนมีเพลิงระอุขึ้นในจิตใจ แต่ก็ปั้นหน้ายิ้มแย้มไว้แล้วถามว่า นางเป็นใครไปคะ เผื่อตรงกับคนที่หม่อมฉันนึกไว้ นางชื่อเอ๋อเต เป็นลูกสาวของขุนนางจึ้งยี่ เป็นนางข้าหลวงคนสนิทของเราเอง ถ้าเช่นนั้นก็คงไม่ใช่คนเดียวกันแล้วล่ะเพคะ หญิงที่หม่อมฉันหมายตาไว้คืออีกคนหนึ่ง ซึ่งหม่อมฉันเชื่อว่าคุณสมบัติจะต้องเหนือกว่าข้าหลวงของเสด็จพี่มากนะ ฉีอันไทเฮาได้ฟังดังนั้นก็มีสีหน้าสลดลงกล่าวว่า เรื่องข้าราชการบ้านเมืองนั้น สิบปีมานี้จะว่าอย่างไรข้าไม่เคยขัด แต่เรื่องหาคู่ให้ถงจื้อเป็นเรื่องในครอบครัว ข้าเองก็รักเขาเหมือนลูกในไส้ เรื่องแค่นี้เจ้าตามใจข้าไม่ได้เชียวหรือ ซูสีไทเฮาจึงคำนับแล้วกล่าวว่า หม่อมฉันไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เสด็จพี่ขุ่นเคืองพระทัยหรอกเพคะ แต่เรื่องหาฮองเฮานี่เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าได้หญิงที่ไร้คุณสมบัติและปัญญามาเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้ว ทุกหย่อมหญ้าจะร้อนเป็นไฟนะเพคะ เห็นทีว่าเรื่องนี้เราทั้งคู่ควรจะต้องช่วยกันตรึกตรองจะดีกว่า ฉีอันไทเฮาได้ยินอย่างนั้นก็มีสีหน้าดีขึ้น มีแก่ใจถามต่อว่า แล้วคนที่เจ้าหมายตาไว้เป็นใครกัน นางเป็นนางกำนัลคนสนิทของหม่อมฉัน ชื่อหงเกี้ยวเพคะ ข้ารู้จักเด็กคนนี้นี่นา ฉีอันไทเฮาขมวดคิ้วด้วยความฉงน แต่นางมีชาติตระกูลด้อยกว่าเอ๋อเต๋ไม่ใช่หรือ มีหนำซ้ำก็อายุเพิ่งจะสิบสี่เท่านั้น ยังเด็กมากนะ ไม่เด็กแล้วนะเพคะ อายุเท่านี้ก็มีสามีได้ แถมถงจื้อก็อายุสิบหกปี ห่างกันแค่สองปีกำลังดีนะเพคะ เรื่องกำเนิดของนางหม่อมฉันก็ไม่เห็นด้วยว่าด้อยจนเกินไป ซูสีไทเฮาเถียงอย่างไม่ลดละ เจ้านี่จำอายุลูกชายไม่ได้หรือ ถงจื้อน่ะ อีกไม่กี่วันก็จะสิบเจ็ดปีแล้ว ยังคิดว่าเป็นเด็กอายุสิบหกอยู่อีกหรือ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพคะ หม่อมฉันว่าพรุ่งนี้เรานำนางทั้งสองไปให้ถงจื้อตัดสินจะดีกว่า ถ้าเขาชอบใคร เราก็จะยกคนนั้นให้อภิเษกด้วยละกัน ซูสีไทเฮารีบตัดบททันที เพราะนางเห็นว่ายิ่งพูดไปก็มีแต่จะยืดเยื้อ และนางก็มั่นใจว่า อย่างไรเสียนางก็มีหนทางที่จะทำให้ถงจื้อเลือกนางหงเกี้ยวเป็นคู่อภิเษกแน่นอน รุ่งขึ้น ไทเฮาทั้งสองจึงนัดกันไปพบที่ตำหนักของฮ่องเต้ พร้อมทั้งหญิงที่แต่ละฝ่ายหมายมั่นปั้นมือจะให้เป็นฮองเฮา โดยให้ทั้งนางหงเกี้ยวและเอ๋อเต๋รออยู่อีกห้องหนึ่ง ส่วนไทเฮาทั้งสองเข้าเฝ้าฮ่องเต้ก่อน เมื่อถงจื้อฮ่องเต้ทราบจุดประสงค์ของไทเฮาทั้งสอง กลับเอ่ยว่า ยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ โดยคิดว่าตนเองนั้นยังเด็กนัก ฉีอันไทเฮาก็เลยบอกว่าให้รอไปก่อนก็ได้ แต่ซูสีไทเฮากลับขัดขึ้นมาว่าให้เลือกเลย เพราะนี่หมายถึงอนาคตของแผ่นดิน โดยมิอาจรอได้ ถงจื้อได้ฟังดังนั้นจึงไม่กล้าขัดใจซูสีไทเฮา ซึ่งพระองค์เกรงกลัวมาตั้งแต่เล็ก ซูสีไทเฮาเห็นฮ่องเต้นิ่งไปไม่กล้าขัดใจก็ดีใจนัก เอ่ยต่อทันทีว่าจะให้นางที่เลือกสรรไว้ทั้งคู่เข้ามาทีละคน ทองเต้ชอบคนไหนก็ให้บอก จะได้เลือกนางคนนั้นให้อภิเษกเป็นฮองเฮาต่อไป แล้วซูสีไทเฮาก็ให้หงเกี้ยวเข้ามาก่อน เพราะมั่นใจว่าเห็นก่อนย่อมประทับใจก่อน เพราะจะว่าไปแล้วนางข้าหลวงคนสนิทของนางนั้น รูปร่างหน้าตางดงามกว่านางข้าหลวงของฉีอันไทเฮามากนะ ซูสีไทเฮาเชื่อว่า ถ้าฮ่องเต้เห็นนางหงเกี้ยวจะต้องลุ่มหลงในความงามของนางเป็นอย่างแน่นอน แท้จริงซูสีไทเฮาลืมข้อหนึ่งไปว่า การที่นางได้ดิบได้ดีเป็นฮองเฮาของฮ่องเต้องค์กร โดยก้าวข้ามขั้นจากนางสนมชั้นต่ำสุดนั้น นางก็ไม่ได้งดงามไปกว่านางสนมคนอื่นๆเท่าไหร่นัก เพียงแต่นางรู้จักเล่ห์กลในการมัดใจชาย และรู้จักทำตัวให้น่าเสน่หามากกว่านางสนมคนอื่นๆ แล้วความงามเพียงอย่างเดียวของหงเกี้ยวจะมัดใจถงจื้อฮ่องเต้ได้แน่หรือ เมื่อหงเกี้ยวเข้ามาในห้อง และถวายคำนับตามธรรมเนียมนั้น ถงจื้อเพียงแต่ชำเลืองมองนางนิดหนึ่งเท่านั้น เพราะยังทรงกระดากพระทัยอยู่ แต่ก็ทรงเห็นว่า หนึ่งในว่าที่ฮองเฮาที่พระมารดาคัดมาให้ดูตัวถึงที่นั้น ก็งามมิใช่น้อย หงเกี้ยวเห็นฮ่องเต้ประทับนิ่งอยู่มิตรัสอะไรก็เดินเข้าไปใกล้ ยิ้มอย่างที่คิดว่าหยาดเยิ้มงดงามที่สุด และพยักหน้าให้นางกำนัลนำถ้วยน้ำชามาส่งให้นาง เพื่อที่จะได้ถวายให้ฮ่องเต้ ทรงเสวยน้ำชาเสียก่อนสิเพคะ ทว่าเมื่อนางเอื้อมมือไปรับน้ำชาจากนางกำนัลนั้น นางกำนัลกลับสะดุดชายกระโปรงของตนเองทำถ้วยน้ำชาหกรดเสื้อผ้าหงเกี้ยวจนเลอะเทอะไปหมด เสียงถ้วยชากระทบพื้นแตกดังเพลง ทุกคนตกตะลึงกันหมด นางหงเกี้ยวนั้นอ้าปากค้าง สักครู่ก็โกรธจนตัวสั่นเทิม ชี้หน้านางกำนัลต้นเหตุตวาดดังลั่นด้วยความลืมตัว เจ้านี่ไพร่นักถือได้ยังไงมาทำเช่นนี้กับข้า พ่อแม่คงไม่ได้อบรมมาละสิ เตรียมตัวไปเลี้ยงหมูเช็ดมูลอยู่ท้ายวังได้แล้ว ถงจื้อฮ่องเต้ได้ฟังดังนั้นทรงขัดพระทัยยิ่งนัก เอ่ยขึ้นด้วยสุรเสียงอันดังแหวกพระเนตรดุดันว่า เจ้าน่ะสิไปอยู่ท้ายวัง โอหังอย่างไรถึงกล้ามาตวาดคนของข้าในตำหนักของข้าด้วยถ้อยคำหยาบคาย คนอย่างเจ้านะอย่าว่าเป็นฮองเฮาเลย แค่เจ้าไปเป็นคนเช็ดเท้าข้าก็ขยะแขยงเต็มทน ออกไป ไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้ และพระองค์ก็สั่งให้ขันทีมาลากหงเกี้ยวที่ยืนตะลึงอยู่ออกไปจากตำหนักทันที แต่คนที่เสียใจยิ่งกว่านางหงเกี้ยวกลับเป็นซูสีไทเฮาที่ต้องฝืนพระพักตร์ให้ยิ้มแย้มเฉกเช่นเดิม